สวัสดีครับวันนี้นะฮะ TV SOOKKHA นะครับเทปที่สองนะครับวันนี้มาที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับมาในงานของแลนลี่ ของราชภัฏจัดขึ้นนะฮะ ส่วน TV SOOKKHA ตอนนี้นะฮะมาเป็น สื่อมวลชนนะครับแล้วก็มาเป็นผู้เล่นร่วมด้วยนะครับอยู่สกัดสีแดงนะฮะสีแดงนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณณัฐชยพงศ์นะฮะหรือนัตตี้นะฮะเดี๋ยวมาถาม มาสัมภาษณ์กันว่าวันนี้เขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ
ครับ ดีครับ
นะครับคุณณัฐชยพงศ์ฮะคุณ คุณคิดว่างานแรลลี่ครั้งนี้ฮะ ตลอด ครึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยคุณคิดว่า
อ่าฮะ
ฐานไหนสนุกสุดครับทั้งห้าฐาน
ผมว่าฐานที่ปิดตาแล้วก็เดินลุยนะฮะ
อ๋อปิด
ก็คือ
ปิดตาใช่ไหมฮะฐานฐานนี้ฝึกอะไรครับผม
ครับใช่ ผมว่าที่ได้นั่นคือความสามัคคีครับ
ครับมีมีรอดอด้วยไหมฮะคานต่ำเมื่อกี้
อ๋อคานต่ำใช่ใช่แต่
โอเคนะครับ
จะลำบากไปนิดหน่อยแล้วก็ผ่านมาได้ ครับสนุกสนุก
อ๋อ สนุกนะฮะส่วนเอาพูดพูดมาถึงเรื่อง staff บ้างฮะพี่ staff <laughs> พี่ staff พี่ staff ที่มาดูแลงานครั้งนี้คุณมีความคิดยังไงบ้างฮะ
อืมสวยๆก็มี
สวยสวยเยอะ
<laughs> เฮ้ยใช่ใช่ใช่
สวยเยอะนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
สวยเยอะนะครับแล้วก็
ขอชื่นขอชื่นชมก่อน
ขอชื่นชมนะครับขอตบมืออ่ะตบมือให้อะ
แล้วตบมือครับตบมือ
งานนี้สาวสวยจริงนะสาว
ใช่ฮะ
สาวก็เยอะฮะจากหลายที่เนาะ
เอ้ยขอบอกพวกที่ไม่มานะครับ
คุณ
พลาดพลาด
คุณพลาดแล้วคุณเสีย
เออ รอปีหน้านะ
อ่าใช่
เออ
แล้วคุณณัฐชยพงศ์ถ้าปีหน้ามีอีกคุณจะมาไหมฮะ
มา มาแน่นอน
มานะครับผมแล้วคุณ คิดว่า หลังเอ่อเดี๋ยวเข้าสู่อควาเรียมนะฮะเดี๋ยวเข้าสู่อควาเรียมคุณคิดว่า
หึ
คุณอยากจะไปเห็นอะไรครับ
ไม่เคยผมก็ไม่เคยไปสักรอบนะฮะแต่ว่า ก็ต้องลองไปดูอะ
ต้องลองไปดูใช่ไหม
ฮะ ก็ เดี๋ยวก็รอดู ไปถ่ายที่นู่นอีกทีแล้วกัน
อ๋อ
อ่า
โอเคครับแล้ว บรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงบ้างฮะวันนี้
โดยรวมแล้วก็ประทับใจครับ เป็นความทรงจำที่ดีฮะก็ หวังว่าปีหน้าคงจะมีอีก ครับผม
โอเคนะครับแล้วคุณคิดว่า สาวเนี่ยฮะ
ฮะเฮ้ยเออ
สุขะนะครับเป็นสาระสำคัญคุณคิดว่า อ่าห้าฐานนี้พอไหม
พอ โอเค ครับแต่เรื่องเกมฐานบางอย่างก็ควรให้
เชิญเลยครับ
มีดนตรีประกอบอะไรหน่อยเออฮะ
อ๋อดนตรีประกอบนะฮะ อาจารย์จารึกนี่แกสุดยอดนะครับ
เยี่ยมครับ
สุดยอดนะครับ
ไปที่ไหนคนก็รักครับ
นะครับข้างหลังเป็นนกกระจอกเทศนะฮะ นกกระจอกเทศครับ
ยีราฟด้วย
มียีราฟด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่ากล้องถ่ายโดนหรือเปล่า
โดนโดน
โดนหน่ออ่าต่อครับ
โอเคนะครับ
จะกูปวดแขนว่ะ
โอเค
อืมโอเคครับ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะอ่า เดี๋ยว ก่อนจะปิดนะก่อนจะปิดเดี๋ยว
แล้วถ้า เราก็มีอะไร
นะครับ
ใช่ไหมครับ
อ่านชื่อพลาดแล้วครับ เยอะนะฮะ
เพลงสดครับ แต่แต่ที่อย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะอิ่มครับ ครับ
ครับ
คือ อิ่มครับ มันก็เลยพูดอะไรได้ไม่ได้มากครับมันตันท้องครับใช่
คนเที่ยว คนเที่ยวมาเยอะนะฮะเพิ่งเพิ่งกินข้าวไปนะคนเที่ยวเยอะวันนี้เยอะนะครับเป็นวันหยุดนะฮะวันเสาร์นะฮะแล้ว TV SOOKKHA ทั้งที ก่อนปิดท้าย มีเคล็ดลับอะไรเกี่ยวกับสุขภาพ ฝากไปถึงแฟนๆบ้างครับ
เอาแบบเอาแบบ ฮ่าๆหรือว่าจริงจังล่ะเออ
แล้วแต่
เอาแบบจริงจังหน่อยแล้วกันก็ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสามสิบนาทีครับ สัปดาห์ละอย่างน้อยก็สามครั้งครับ
โอเคครับ นี่คือทริค ทริคเล็กๆนะของคุณนัท
ครับ
นะครับแล้ว ขอสามคำให้กับงานนี้นะฮะ
เอ่อสามคำ
สามคำให้กับงานนี้นะฮะ
เอ่อรักคุณมากครับ
รักคุณมากพี่สตาร์ป่ะรักพี่สตาร์ป่ะ
ครับ ยังไม่ชื่อเลย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยว คำคมปิดท้าย
กูไม่รู้
ให้น้องๆหน่อยน้องๆ
ไม่มี เฮ้ยโมโนเรลล่ะ โอ้ไม่เอาไม่เอา
<laughs> คำคมปิดท้ายนะมีคำคมปิดท้ายนะครับ
ไม่มี
มีต้องมีสิ
ผมว่าคุณอ่ะคุณรู้กว่า
เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ
อะ โอ้คุณรู้กว่า
คำคมปิดท้ายนะครับสุขะอย่างเรา
อืมนี่นะ
ผู้หญิง
เชิญเลยครับ
นะครับ
ฮะ อะไรต่อนะ
สวัสดีครับ
ผ่านผ่านเลยครับ
ไปไม่เป็นไรไปเลยครับไปเลยครับ
อันนี้
ถ่ายสดไม่ไม่ถ่ายต่ออะไรนะ
ถ่ายเล่นๆนะครับ
อันนี้สดๆเลยนะฮะ
ครับใช่
on on air อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ไปเลยครับ
อะไรครับ
อะไรนะคุณจะพูดอะไร
คำคมปิดท้ายวันนี้
อืม
ผู้หญิงก็เหมือนเครื่องซักผ้า ถ้าไม่มี ต้องใช้มือครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมาเอ้ย
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ